You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Daily.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากด.ดลBlogนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาเล่าเรื่องราวของเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily นะครับสำหรับใน EP นี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับซึ่งนั่นก็คือมีเด็กมหาลัยคนหนึ่งนะครับได้หลอกคนนับหมื่นนะครับในชุมชนออนไลน์ที่มีชื่อว่า Hacker News นะครับซึ่งเขาเนี่ยได้ใช้ AI ในการสร้างบล็อกปลอมๆขึ้นมานะครับซึ่งต้องบอกว่ามีคนเชื่อว่าเขาเป็นคนเขียนเนี่ยนับหมื่นคนเลยนะครับซึ่งมีการ follower ติดตามมามากมายนะครับจากผลงานเขียนด้วย AI นะครับซึ่งนักศึกษาคนนี้มีชื่อว่าเลียมพอนะครับเขาเนี่ยได้ยินโมเดลที่มีชื่อว่า GPT-3 นะครับจาก การเรียนในชั้นศึกษาของเขาแล้วก็เขาได้ทำการทดลองใช้โมเดล AI ตัวนี้เนี่ยสร้างบล็อกปลอมนะครับภายใต้ชื่อปลอมนะครับแม้เพราะว่ามันจะเป็นการทดลองที่ดูเหมือนสนุกสนานนะครับแต่ว่าเมื่อเขาได้ทดลองใช้งานจริงๆนะครับในการใช้ AI ในการสร้างคอนเทนต์นะครับที่เป็นเนื้อหาสาระนะครับในกลุ่ม Hacker News นะครับพบว่ามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่สังเกตเห็นว่าบล็อกของเขาเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดย AI นะครับซึ่งมีคนจำนวนหลายคนเลยทีเดียวนะครับที่มากด Subscription หรือสมัครรับข้อมูลจากบล็อกปลอมๆของเขานะครับต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับที่เครื่องมืออย่าง GPT-3 ได้กลายเป็นเครื่องมือ AI ที่สร้างภาษาที่ทรงพลังที่สุดนะครับซึ่งส่งผลต่อการผลิตเนื้อหาได้อย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนครับมันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของรูปแบบการสร้างคอนเทนต์จาก AI นะครับซึ่งประสบการณ์นี้เนี่ยทางเลียมพอนะครับนักศึกษาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์เนี่ยได้กล่าวไว้ว่ามันดูเหมือนจะง่ายมากๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะครับโดย GPT-3 เนี่ยเป็นรูปแบบ AI ทางด้านคอนเทนต์การสร้างคอนเทนต์ล่าสุดนะครับแล้วก็ใหญ่ที่สุดของ Open AI นะครับซึ่งห้องปฏิบัติการวิจัยในซานฟรานซิสโกเนี่ยได้เริ่มเปิดออกมาในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับโดยในเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยทาง Open AI เนี่ยได้ปล่อยตัว GPT-2 นะครับซึ่งเป็นอัลกอริทึมรุ่นก่อนหน้านะครับซึ่งได้ประกาศระงับใช้นะครับเพราะว่ากลัวที่จะถูกใช้งานในทางที่ผิดนะครับแต่เมื่อถึงเดือนพฤศจิกายนในปีที่ผ่านมานะครับทางห้องปฏิบัติการเนี่ยก็ได้แจ้งว่ายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับว่ามีการใช้งานในทางที่ผิดนะครับโดยทางห้องปฏิบัติการเนี่ยได้ใช้แนวทางที่แตกต่างกันนะครับสำหรับโมเดลใหม่อย่างตัว GPT-3 นะครับโดยไม่ได้ระงับหรือว่าให้สิทธิ์การเข้าถึงแบบสาธารณะนะครับแต่ว่าเป็นการเลือกนักวิจัยที่สมัครใช้งานแบบเบต้านะครับโดยใช้งานได้ส่วนตัวนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อ รวบรวมนะครับข้อเสนอแนะและก็นำเทคโนโลยีไปใช้ในเชิงพาณิชย์ภายในสิ้นปีที่จะถึงนี้นะครับโดยทางพอเนี่ยได้ส่งใบสมัครเขาได้ทำการกรอกแบบฟอร์มแบบสอบถามง่ายๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานที่ตั้งใจไว้นะครับซึ่งหลังจากได้ติดต่อกับสมาชิกหลายคนของชุมชน Berkeley AI นะครับเขาก็ได้พบนักศึกษาปริญญาเอกที่สามารถเข้าถึงตัว tool นี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเมื่อนักศึกษาปริญญาโทเนี่ยตกลงที่จะทำงานร่วมกับพอในการเขียนสคริปต์เล็กๆนะครับให้เขาเรียกใช้ tool อย่าง GPT-3 นะครับในการใช้ในการสร้างบล็อกสำหรับโพสต์ในบล็อกแล้วก็มีการปล่อยให้ใช้เวอร์ชันที่สดสมบูรณ์ในหลายเวอร์ชันในโพสต์ของเขานะครับที่เขาลงใน Hacker News นะครับแล้วก็เนื้อหาที่เขาใช้ AI มาสร้างเนี่ยมันพบว่ามีการเผยแพร่อย่างรวดเร็วนะครับมีการแชร์กันอย่างบ้าคลั่งนะครับแล้วก็ติด top chart ด้วยนะครับใน Hacker News ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนที่ แหล่งรวมคนที่มีคุณภาพทางด้านโดยเฉพาะด้านการแฮกเหล่าโปรแกรมเมอร์ต่างๆนะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับที่หลายคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเช็คได้ว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ยมาจาก AI นะครับซึ่งเคล็ดลับที่ทางพอเนี่ยได้ทำการสร้างเนื้อหาโดยใช้ AI เนี่ยเขาแทบจะไม่ได้แก้ไขบทความอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตัวโมเดลอย่าง GPT-3 เนี่ยได้สร้างภาษาที่สวยงามนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาในเรื่องการใช้ตรรกะและเหตุผลอยู่บ้างนะครับเขาจึงได้ทำการเลือกหมวดหมู่บล็อกยอดนิยมที่ไม่ต้องใช้ตรรกะที่มีความเข้มงวดมากนักนะครับซึ่งหลังจากที่เขาได้ทดลองไป 2 สัปดาห์นะครับโดยการโพสต์เนี่ยเกือบทุกวันนะครับเขาก็ได้ยกเลิกโครงการพร้อมกับข้อความสุดท้ายที่เป็นการเฉลยนะครับว่าเขาไม่ได้เขียนขึ้นมาเองนะครับแต่ว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหากมีคนที่ไร้จริยธรรมนะครับมาสร้างบล็อกคอนเทนต์เหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้บอกนะครับว่าใช้ AI ในการเขียนในการสร้างคอนเทนต์เหล่านี้ขึ้นมานะครับแต่ตัวพอเองเนี่ยต้องบอกว่าเขาต้องการแค่พิสูจน์ว่าโมเดลอย่าง GPT-3 เนี่ยสามารถก้าวข้ามความสามารถของนักเขียนที่เป็นมนุษย์ได้หรือไม่นะครับแม้ว่าอัลกอริทึมเนี่ยจะมีรูปแบบการเขียนที่ค่อนข้างจะแปลกนะก็มีข้อผิดพลาดในบางครั้งคราวนะครับแต่ว่ามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับจากหลายสิบคนที่แสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเขานะครับที่สงสัยว่าโพสต์บล็อกที่เขาเขียนเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดย AI นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าเหล่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมีความเป็นกังวลมากๆนะครับที่เกิดขึ้นกับอัลกอริทึมการสร้างภาษาดังกล่าวเนี่ยมานานแล้วนะครับนับตั้งแต่ Open AI เนี่ยได้ประกาศปล่อย GPT-2 ออกมาครั้งแรกเนี่ยผู้คนต่างคาดเดากันว่ามันเสี่ยงต่อการละเมิดโพสต์ในบล็อกของตัวเองในห้องปฏิบัติการแทนที่จะเน้นศักยภาพของเครื่องมือ AI นะครับซึ่งจะถูกใช้เป็นอาวุธสำหรับการสร้างข้อมูลบิดเบือนที่ผิดๆนะครับและมันน่าสนใจมากๆนะครับว่า tool เหล่านี้เนี่ยอาจจะสามารถที่จะไปสร้างปั่นโพสต์สแปมนะครับที่เต็มไปด้วยคำค้นหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Google ได้หรือไม่นะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าสนใจมากๆนะครับว่าต่อไปเนี่ยคอนเทนต์ที่จะเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์เนี่ยหากใช้ tool เหล่านี้ทุกคนต่างมาใช้ tool เหล่านี้ในการสร้างคอนเทนต์เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยคอนเทนต์ขยะมากมายนะครับรวมถึงสามารถที่จะกลายเป็นการปั่นป่วนทางการเมืองแนวคิดต่างๆการเหยียดผิวหรือว่าอะไรอีกต่างๆมากมายนะครับที่เกิดขึ้นขนาดว่ามีเพียงแค่มนุษย์ใช้งานในโซเชียลมีเดียหรือว่าใน Search Engine ต่างๆตอนนี้ก็ยังมีคอนเทนต์พวกนี้อยู่นะครับต่อไปเนี่ยหากคนไม่หวังดีนะครับอาจจะเอา tool เหล่านี้เนี่ยไปใช้ในการสร้างความขัดแย้งอีกหลายเรื่องมากๆเลยนะครับในอนาคตและที่สำคัญนะครับมันส่งผลต่อ content creator นะครับโดยเฉพาะคนที่เขียนบล็อกบล็อกเกอร์ต่างๆที่มักจะชอบเขียนบทความเนี่ยก็อาจจะมีคู่แข่งที่น่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือ AI นะครับที่จะมาเขียนคอนเทนต์แข่งกับพวกเขาเหล่านี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวของข่าวสารทางด้านเทคโนโลยีรวมถึงทางด้านวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily ก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube นะครับแล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ